สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายว่า จิตวิทยา Forex นะครับผม ทำไมเวลาเราโดนเราถึงต้องโดนให้น้อย เวลาได้ต้องได้ให้เยอะนะครับ เรามี mindset ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ถ้าใครที่ดูคลิปผมมานะครับ จะเห็นว่าเวลาผมเสี่ยง ผมเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เวลาแพ้จริงๆ ผมเสียไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเสียน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งปีใหม่มาไม่นานนะครับผม เหมาะแก่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเทรดของพวกเราครับ จากคนที่เทรดเสียจากการถือ position ถัวข้ามวันข้ามคืน บางทีเป็นอาทิตย์ หรือเทรดตามสัญญาณ สี่ถึงห้า ครั้งต่อวัน แต่พอร์ตก็ยังไม่ไปไหนนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับ จิตวิทยาการบริหารความเสี่ยงนะครับ พี่ๆสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะครับผม ก็ข้อแรกนะครับ เทรด หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวันครับผม เทรด หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวัน แค่นี้เลยครับ หลังจากที่เราเทรดครบใช่ไหมครับ เราก็ลืมไปได้เลยครับว่าว่าสัญญาณในกลุ่มไลน์ของเราจะเด้งขึ้นมาเตือนว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ ให้หยุดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้หลังจากที่เราเทรดครบหนึ่งครั้งหรือว่าสองครั้งนะครับ ไม่ว่าเพื่อนเราจะหันมาบอกหรือว่าทักมาบอกนะครับ ว่าเทรดยังไงหรือว่าคนในกลุ่มออนไลน์จะโพสต์เทรดจุดนี้เวลานี้หรือว่าโชว์กำไรนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ โฟกัสแค่ หนึ่งถึงสอง เทรดต่อวันพอ แค่นี้เลยครับ ข้อต่อไปนะครับผมข้อสอง การบริหารความเสี่ยงนะครับ เราต้องกำหนดไว้เลยนะครับ ว่าเราจะเสี่ยงแค่ไหนนะครับ ยอมขาดทุนที่กี่บาท สมมุติว่าเราเทรดบัญชี สามหมื่น บาทใช่ไหมครับ เราจะยอมเสียอาจจะประมาณ สามพัน บาทต่อครั้งหรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่ายังเยอะไปอยู่ดีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการเทรดเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเสี่ยง สามพัน บาทในบัญชี สามหมื่น ใช่ไหมครับ เป้าหมายของเราคือจบวันเราต้องเสียให้น้อยกว่า สามพัน บาทนะครับ สมมุติว่าเราจะเข้าออเดอร์ใช่ไหมครับ เราคุยกับตัวเองก่อนเลยว่าวันนี้ยอมเสียเต็มที่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเราเทรดไปสองครั้งแล้วแพ้ทั้งสองครั้งนะครับ เราต้องบริหารความเสี่ยงให้ขาดทุนทั้งหมด น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เหมือนกันกับตอนที่เรารันกำไรนะครับ เวลาเราได้กำไรใช่ไหมครับ หลังจากกราฟขึ้นมาแรงๆ ห้าร้อย จุด พัน จุด สองพัน จุดนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือขายออกก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กราฟขึ้นไปอีกเราก็อาจจะแบ่งขายไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยก trailing stop ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเหมือนกับตอนที่เราขาดทุนเลยนะครับ เราต้องลด position หรือว่าเอาทุนเราออกมาก่อนนะครับ ไม่ใช่เวลาเราผิดทางก็จะซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มแล้วกราฟก็ลงมาต่อนะครับ แล้วก็ซื้อเพิ่มอีก แล้วกราฟก็ลงไปอีกนะครับ ฉะนั้นถ้าราคาวิ่งสวนทางกับเรานะครับ เราต้องมองหาจุดที่มีนัยยะนะครับ ที่เราจะปิดก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่ราคาจะวิ่งมากิน stop loss เรานะครับ เพราะถ้าราคาวิ่งมากิน stop เรานะครับ ถ้าเราเสี่ยง ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะโดนเต็มๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเราวางแผนไว้ว่า ถ้าแท่งเทียนปิดสวนทางกับ position เราใช่ไหมครับ เราอาจจะออกก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เราอาจจะเสียแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า risk reward เรา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ บางคนบอก หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม พอร์ตก็ยังไม่ไปไหนสักที เพราะว่ากำไรกับขาดทุนที่เราเทรดได้นะครับ แทบจะเท่ากันตลอด ผมก็เคยเป็นนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากจุดนี้ก็คือการบริหารความเสี่ยงครับ เวลาเราชนะใช่ไหมครับ เราชนะเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะความกลัวความโลภหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะชนะเหมือนเดิมนะครับ เราก็แค่เพิ่มความมั่นใจ เพิ่มเงินทุน เพิ่มความเสี่ยง เพิ่ม lot size นะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้มากขึ้นนะครับ เวลาชนะ ในขณะที่เราชนะเราได้มากขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ได้เหมือนเดิมนะครับ เก็บทีละร้อยจุด ร้อยห้าสิบจุด สองร้อยจุดนะครับ บางครั้งฟลุกก็ไปไกลหน่อย ห้าร้อยจุด พันจุด แต่การขาดทุนหรือ stop loss เป็นอะไรที่เราสามารถควบคุมมันได้นะครับ สมมติว่าเราเทรดแพ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกการเทรดใช่ไหมครับ อันนั้นก็มากเกินไปครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อการเทรดนะครับ ฉะนั้นที่แน่ๆ ถ้าเราบริหารความเสี่ยงใช่ไหมครับ ความเสี่ยงของเราก็จะลดน้อยลงอีกนะครับ อาจจะน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับกำไรที่เราจะได้นะครับ ยิ่งอยู่ในตลาดนานๆ ประสบการณ์เราจะยิ่งเยอะนะครับ กำไรเราก็จะมากขึ้น สรุปก็คือให้เราโฟกัสที่ขาดทุนให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ มากกว่าที่จะไปโฟกัสที่กำไรทีเดียวเยอะๆนะครับ ถ้าทำได้เดี๋ยวกำไรก็จะตามมาเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ